พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เขนะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะวะโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเส วิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทะสานิสังสาปาติกังขา กะตะเม เอกาทะสะ สุขังสุปะติสุขังปะฏิพุชฌะติ นะปาปะกังสุ ปินัง ปัสสะติ มะนุสสานังปิโยโหติ อะมะนุสสานังปิโยโหติ เทวะตารักขันตินาสะ อัคคิวา วิสังวา สัตถังวา กะตะ กะมะติ ตุวะตัง จิตตังสมาธิยะติมุขวัณโณวิปปสีทะ ทะติ อะสัมมุฬโห กาลังกะโรติอุตตรัง อัปปะ ติ วิชชันโต ธัมมะโลกูปะโคโหติ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเส วิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถะ มะรัตถายะ อิเม เอกาสะทะสานิสังสาปะติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัต สัตตหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโต เจโตวิมุตติ ทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะ เมหิ ปัญจหากาเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌานิฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพ สัพเพปานาอเวรา อัพยาปัชฌานิฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวรา อัพยาปัชฌานิฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌานิฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวรา อัพยาปัชฌานิฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิ ปัญจะหากาเลหิ อโนทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ สัตตะหากาเลหิ โอทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอนะริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุติ อิเมหิ สัตตะหากาเรหิ โอทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ทัสสะหากาเรหิ ทิสาผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสาย ปุริสา สัพเพทักขินายะทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายปุคลาเวลาอัพยาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาเวลา อัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะทิสายอัตตภาวะปริยปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะสัตอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌา ปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายานุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปชิมายานุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายานุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาเหทิมายะทิสายะอิทิโยอเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายานาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายานา เทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปุ สัพเพปุรติมายะมนุส อนุทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละนางวัชเชตวาอะปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปัง วัชเชตวาอะสันตาเปนะปริยาทานัง วัชเชตวา อะปะริยานาเคทาเนนะ วิเหสังวัชเชตวา อะวิเหสายะ สัพเพสัตตา อะเวริโนโหตุ มาเวริโนสุขิโนโหตุมาสุขิโนโหตุ สุขิตัสสะโหตุมาสุขิตัส ตาติอิเมหิ ตถหากาเรหิ สัพเพสัตตา เมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโต สัพพะพยาปาทะปะริยุทธาเนหิ มุนมุจจติติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิฏฐิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิญานิโน เอตาวตาจะอัมหิหิ สัมปะตัง ปุญเย ปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวานุมุนุ โมทันตุ สัพพะสัพสัมปัตติสิทธิยา พาหังทะหะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพะทา ภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตา นันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังอรหันตา นันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ